SET Index ที่สัญญาณขายวันแรก แต่ดูทำท่าแล้วคงไม่รอดอ่ะ ก็ take profit ได้แล้วเราอาจจะได้เห็น 1,100 อีกทีหนึ่ง4ขึ้น5เนี่ยมันจะขึ้นเป้าไปที่ลุงให้เป้าไปที่ 2,000 2,200 ประมาณ ซึ่งไกลมากนะฮะ แต่ในการ4ขึ้น5มันต้องประกอบด้วย 1 2 3 4 5 ภายใน 4ขึ้น 5 อันนี้คือ 1 เพื่อจะลง 2 2 นี่แปลว่าอะไร แปลว่าถ้ามันลงธรรมดาเนี่ยมันมีโอกาสลงมาได้ถึง 78.6 88.7 หรือ 94.2 เพื่อจะขึ้น 3 ครั้งใหญ่ แต่ว่ามันมักจะไม่ลงมาถึง target มันมักจะลงมาแค่ประมาณแถวนี้ 38.2 แถวเนี้ยแถว 1,220 1,200 กว่าเนี่ยเพื่อจะขึ้นเป็นก็เรียกเป็น strong B ก็ดูว่า 1,200 เอาอยู่ไหมนะถ้าไม่อยู่เนี่ยเสียวไส้มาก อาจจะได้เห็น 1,120 ประมาณนี้
Follow the money.
SET Index ที่สัญญาณขายวันแรก นะครับ พวกที่เล่นTFEX ก็ take profit ได้แล้วตรงนี้ เพราะเราเปิด long แต่ตรงนี้เห็นนะ long position แต่ตรงนี้ ก็ take profit ได้แล้ว ถ้าปิดวันนี้มันไม่กระโดดขึ้นเลยนะฮะถ้ายังแดงอย่างเงี้ยนะฮะ ก็พรุ่งนี้ take profit ได้แล้ว นะฮะแต่เราต้องรอ close นะฮะแต่ดูทำท่าแล้วคงไม่รอดอ่ะ ก็ take profit ได้แล้ว ก็แปลว่าอะไร wave 1 2 3 4 5 นี่มัน4ขึ้น5 4ขึ้น5เนี่ยมันจะขึ้นเป้าไปที่ลุงให้เป้าไปที่ 2,000 2,200 ประมาณ ซึ่งไกลมากนะฮะ แต่ในการ4ขึ้น5มันต้องประกอบด้วย 1 2 3 4 5 ภายใน เป็น sub wave อันนี้เนี่ย4ขึ้น5อันนี้คือ 1 เพื่อจะลง2นะฮะเป็น sub wave ข้างใน2นี่แปลว่าอะไร แปลว่าถ้ามันลงธรรมดาเนี่ยมันมีโอกาสลงมาได้ถึง 78.6 88.7 หรือ 94.2 เราอาจจะได้เห็น 1,100 อีกทีหนึ่ง ลงมาเนี่ย เพื่อจะขึ้น 3 ครั้งใหญ่ นะฮะแต่ว่ามันมักจะไม่ลงมาถึง target มันมักจะลงมาแค่ประมาณแถวนี้ 38.2 แถวเนี้ยแถว 1,200 1,220 1,200 กว่าเนี่ยเพื่อจะขึ้นเป็นก็เรียกเป็น strong B นะฮะคือ1 2เนี่ยเป็นการขึ้นแบบ flat แบบ strong B ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะลงมาที่เป้าหมายอาจจะที่ 1,200 ประมาณแถวๆนี้นะฮะ ก็ดูว่า 1,200 เอาอยู่ไหมนะฮะถ้าไม่อยู่เนี่ยเสียวไส้มากอาจจะได้เห็น 1,120 ประมาณนี้ นะครับดูแถว1,200 บอก 1,210 1,220 เลยอีกทีหนึ่งแถวเนี้ย นะ แต่ยังไงก็ตามนะถ้ามันปิดแถวๆนี้นะฮะวันนี้เนี่ย เราก็ต้องลอง take profit long position ละ ใน TFEX เราไม่จะลงมาถึงแค่นี้หรือจะลงถึงแค่นี้เราไม่เดือดร้อน เพราะเราออกตั้งแต่แดงแรกนะครับเพราะอันนี้เป็นโอกาสดีที่ทำให้เราฝึกทำตามระบบ เย็นนี้เนี่ยถ้ามันแดงอย่างนี้นะฮะก็ปิด position เลยก็ได้ตอนเย็น นะหรือถ้าบางคน ดูราคาครั้งเดียวตอนกลางคืนก็ปิดตอนพรุ่งนี้เช้า นะครับ อันนี้ก็โอเค แล้วถามว่าถ้ามือเซียนเนี่ยจะ short ซ้ำเลยได้ไหมถ้าเซียนจริงก็เอาเลย
ค่ะ
นะฮะถ้าเซียนจริงเอาเลยถ้าไม่เซียนจริงก็ดูเฉยๆดีกว่าเราจดบันทึกไว้ ว่าความเข้าใจของเราถูกไหมนะครับ คราวนี้ข้างบนเนี่ยที่มันเริ่มลงมาตรงเนี้ย มันไม่ได้พยายามทำ new high เลยแล้วลง เพราะฉะนั้น lower high มันไม่เกิดขึ้น เมื่อ lower high ไม่เกิดขึ้นการลงครั้งนี้เนี่ยน่าจะลงไม่รุนแรง เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหยุดที่ประมาณ 1,200 เนี่ยมีโอกาส วิธีเทรดของเราทำยังไงนั่งยิ้มไปเรื่อยๆแล้วแต่ใครยิ้มสวยไม่สวยก็ยิ้มไว้ก่อนแล้วกันนะฮะไม่มีสัญญาณอย่าเข้า อดทนหน่อยนะครับอดทน การฝึกฝนการเทรดเนี่ยฝึกการอดทน นะครับฝึกให้ได้อย่าช่วยมันลงมารุนแรงแล้วช้อนซื้อเนี่ยโอ้โหช่วยจัดเลยนะฮะอดทนรอสัญญาณนะครับ โอเคครับ
ค่ะ แล้วเมื่อสักครู่ที่คุณลุงบอกว่า คือถ้าเซียนเนี่ยก็ short ได้ แต่ว่าถ้าไม่เซียนอย่า short เนี่ย มันมีความเสี่ยงอะไรเหรอคะคุณลุงในเมื่อถ้ามองว่ามันจะลงเนี่ย ทำไมเราถึงจะต้องระมัดระวังในการ short
เวลาขึ้นนี่มันเชียร์เฮ้เฮ้เฮ้เวลายงลงเนี่ยมันใจมันเสียมันรู้ตัวเลย นะฮะคือจิตใจเนี่ยไม่แข็งพอ
อืม
นะครับแล้วก็เวลาลงเนี่ยผมรู้ลงเลยก็มักจะโอ๊ยต้อง take profit แล้วเขาไป short ก่อนเอาออกก่อนมันก็เลยขายหมูเรื่อย นะฮะ มันเล่นยากกว่าขาขึ้นนะฮะเพราะขาขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับว่ามันหุ้นมันขึ้นกระได ขาลงมันลงลิฟต์
ค่ะ
ลงลิฟต์แบบเชือกขาดเลยแต่ลงปุ๊บก็ลงเลยนะบางครั้งเนี่ยนะสภาพจิตใจของนักลงทุนเนี่ยยังไม่เข้มแข็งพอ นะครับยังไม่ก็คิดชินกับการขึ้น ไปเรื่อยๆค่อยๆขึ้น เราไม่ค่อยชินกับการลงวูบอย่างนี้เร็วๆนะทำให้การตัดสินใจพลาดไปหลายอย่าง นะ
ค่ะ
และที่ร้ายที่สุดคือเวลามันวูบไปเร็วเนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งมักจะทำให้นักลงทุนเนี่ยทำผิดกฎเรื่อยเลย ถ้ามันลงแรงวืบไปแล้วมันขึ้นแล้วมันเขียวตรงเนี้ย ก็เข้าไปซื้ออีกผิดกฎโลภมาก คือยังไม่ถึงเป้าเลย นะฮะเพราะฉะนั้นการลงเนี่ยนะเราไม่ชิน ถ้าไม่แน่จริงอย่าเพิ่งเล่น short เลย นะครับ ถ้ามีความรู้แล้วจิตใจเข้มแข็งแล้วโอเค short แต่ short เนี่ยต้องมี stop loss เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะ naked short นี่อันตรายด้วย เพราะเวลาเราเปิด long position เนี่ยที่ราคาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเราขาดทุนได้อย่างมากเมื่อมันลงมาถึงศูนย์
ค่ะ
แต่ถ้าเราเปิด short ที่ราคาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย การขาดทุนของเราเมื่อมันขึ้นเนี่ยไม่มีขีดจำกัดเลย เห็นไหมฮะว่าอันตรายมากอันตราย แล้วก็ปรึกษากับ โบรกเกอร์ของคุณให้ดีแล้วกันจะ short อะไรเนี่ยอันตรายนะฮะอาจจะต้องมี margin reserve เผื่อไว้สำหรับการ short นะเผื่อไว้เยอะหน่อย นะครับแต่เอาอย่างนี้ก็ถ้าไม่ แน่จริงไม่เก่งจริงอย่า short เลย นะเอาแค่ long อย่างเดียวก็พอ
ค่ะคุณลุงคะแล้วรอบที่แล้วเนี่ยเรามี low อยู่ตรงประมาณสัก1,050นะคะเมื่อสักครู่ที่คุณลุงบอกเนี่ยคือเลเวลแถวสักประมาณ1,100มันก็ดูห่างกันอยู่นิดนึงนะคะตรงนั้นที่ low เดิมเนี่ยมันมีนัยสำคัญขนาดไหนคะคุณลุงในทางเทคนิค
มันไม่ลงมันมักจะลงไม่ถึง low เดิมอะฮะมันจะลงมาที่ประมาณ
ค่ะ
80-90% ของ low เดิมอันนี้ นะฮะ ถ้า 80% มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,100 กว่าๆ 1,110 ประมาณนี้ ถ้าไปถึง
ค่ะ
90% มันก็อยู่ที่ประมาณ 1,100 มันห่างกันไม่กี่สิบตรงแถวนี้นะฮะ ก็เอาประมาณ
ค่ะ
1,000 น่ะ 1,100 ประมาณแถวๆนั้น คือเวลามันลงเนี่ยเป้าหมายมันอยู่ที่ประมาณ 80-90%
ค่ะ
ยกเว้น มันลงน้อยด้วยอิทธิพลของไอ้ pattern ใหม่เนี่ย เราอาจจะเห็นว่ามันลงมาแค่ประมาณ 30% ก็เห็นที่ 1,200 30-40 เนี่ยเป็นไปได้ ก็มี2เป้าหมายนะฮะลงประมาณ 30% หรือลงประมาณ 90% นะครับ ก็ไอ้ low เดิมก็เป็นบรรทัดฐานไว้ว่านี่คือการลง 100% ถึง low เดิม นะครับแต่ว่ามันจะไม่ลงต่ำกว่า
ค่ะ
low เดิม นะฮะถ้าต่ำกว่า low เดิมนี่แปลว่าการนับ wave นี่ผิดหมดเลยตั้งแต่แรกต้องย้อนไปว่าความกันใหม่ นะครับ
ค่ะครบถ้วนนะคะคุณลุงคะวันนี้ ได้ความรู้แล้วก็การวิเคราะห์แบบปัจจุบันทันด่วนมากๆนะคะขอบคุณแฟนคลับคุณลุงด้วยนะคะที่ดูกันมากกว่า 1,500 ท่านสดๆขนาดนี้นะคะมีแฟนคลับถามว่ากราฟแบบคุณลุงเพื่อจะดูเขียวแดงหาดูได้ที่ไหนคะคุณลุงคะให้คำแนะนำหน่อยค่ะคุณลุง
อันนี้เป็นซื้อจากข้อมูลจาก Trading View
ค่ะ
นะฮะแล้วใน Trading View เนี่ยมันจะมี indicator ที่ทำเอาไว้เนี่ยก็ คลิกเข้าไปแล้วก็กดได้ฟรีเลย นะครับพอกดเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้เสร็จเลย
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าใช้โปรแกรมอื่นนะฮะ มันก็ต้อง install โปรแกรมเข้าไป ก็ลองสอบถาม คนที่เก่งๆแล้วกัน จริงๆมัน run ได้ทุกแพลตฟอร์มอะฮะได้หมดเลย เพียงแต่ว่าง่ายที่สุดเนี่ยคือ ใน Trading View นะ Trading View เมื่อก่อนเนี่ยมันฟรีด้วยซ้ำนะตั้งแต่มันประสบความสำเร็จมากๆเข้ามันเริ่มขึ้นราคา
ค่ะ
นะฮะอย่างสมมุติว่าเราเปิดชาร์ตมา เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย
ค่ะ
เป็นขาวดำธรรมดาไม่มีอะไรเลย เห็นไหมฮะถ้าเราใช้ Trading View นะเราก็ไปที่ Indicator นะฮะเรา search for CDC ของชมรมเนี่ยนะฮะเราเลือกเอามาอันหนึ่งเรามีให้เยอะแยะเลยเลือก Action Zone Basic อันนี้นะฮะ Action Zone Basic เนี่ย หรือเอาอันนี้ก็ได้ Action Zone Version 3 เนี่ย ง่ายที่สุด version 3 ก็คลิกไป นะคลิกไปแล้วก็ปิดแค่นี้มันมาแล้วเห็นไหมเขียวแดง
ค่ะ
แค่นี้เอง นะครับ ง่ายๆครับ
Follow the money.